โตโยต้าไมตี้เอ็กซ์ เข็มมาตรวัดความเร็วรถขึ้นขึ้นลงลงไม่คงเส้นคงวา ถ้ารถมีอาการแบบนี้ให้ถอดขั้วต่อสายไฟ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ป้องกันมาตรวัดความเร็วรถเสียหาย ตรวจสอบ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
สายสีดำคาดสีน้ำตาล บวกได้ไฟฟ้ามาจากสวิตช์กุญแจสตาร์ท on สายสีฟ้า หนึ่งขีดสีแดง ลบไปลงกราวที่มาตรวัดความเร็วรถและตัวรถ สายสีเขียวคาดสีแดง หนึ่งขีดสีแดง P พันสัญญาณไฟฟ้าไปมาตรวัดความเร็วรถ ถอดขั้วต่อสายไฟ เอาน็อตยึดออกนี่ไง
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
สวิตช์กุญแจสตาร์ท on สายวัดสีดำจิ้มไปที่ขั้วต่อสายไฟ ตรงกลางสายวัดสีแดงจิ้มไปที่ขั้วต่อสายไฟ ริมซ้ายเข็มขึ้นปกติ สายวัดสีแดงจิ้มไปที่ขั้วต่อสายไฟ ริมซ้ายสายวัดสีดำลบลงกราวที่ตัวรถเข็มขึ้นปกติ สั่งซื้อ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ทางออนไลน์ เฟืองน้อยกว่าหนึ่งฟันเฟือง
ตอนนี้ใช้ตัวเก่าอยู่นะ
ทดสอบ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
หมุนไปทางหน้ารถ ขึ้นไหมเนี่ย ขึ้น ขึ้นนะ หมุนกลับไปท้ายรถ ขึ้น ขึ้นไหมขึ้นอ๋ออันนี้ตัวเก่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวใหม่นะ
คู่รถตัวเก่า ยี่สิบ ฟันเฟือง ตัวใหม่ สิบเก้า ฟันเฟือง
หมุนไปหน้ารถตัวใหม่นะ ขึ้นไหม ขึ้น หมุนไปท้ายรถตัวใหม่ ขึ้นไหม ขึ้น อ๋อหมุนได้สองทางเลย
ตัวเก่าตัวใหม่ทำงานปกติ
พอแล้วพอแล้ว
วัดความต้านทานเสียบขาบวกเสียบขาลบ ปรับหมุนให้ได้ศูนย์โอห์ม ตัวนี้สีแดงขาบวกสายวัดสีแดง ตัวนี้สีดำขาลบสายวัดสีดำ คู่รถตัวเก่า หนึ่งจุดแปด เค โอห์ม เสียบขาบวกเสียบขาลบ ตัวนี้สีแดงขาบวกสายวัดสีแดง ตัวนี้สีดำขาลบสายวัดสีดำ ตัวใหม่ สิบเจ็ด เค โอห์ม ถอดสลับฝา
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
แม่เหล็กถาวรมีเซ็นเซอร์ฝังอยู่ที่ฝา ตัวเก่า ฝาตัวใหม่ใช้ตัวคู่รถตัวเก่า แกนเฟืองใหญ่มาก ระวังเม็ดลูกปืนหายใส่ฝาซีลใส่ฝา
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ตัวใหม่ยึดให้แน่นใส่ปริ้นล็อกแกนเฟืองใส่
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ตัวเก่าฝาใหม่ทดสอบระยะทางเกือบสิบกิโลเมตรเข็มขึ้นมีสั่นเล็กน้อย วิ่งไปยี่สิบกิโลเมตรกว่าๆเข็มขึ้นลงลงแบบเดิม ต้องถอดขั้วต่อสายไฟออกตรวจมาตรวัดความเร็วรถถอดฝาครอบสวิตช์กุญแจสตาร์ทเอาปะกลับคอพวงมาลัยออกเอาคอนโซลล่างขยับลงมาถอดสวิตช์ที่หน้ากากเรือนไมล์ถอดเครื่องเสียงแผงควบคุมแอร์หลบไว้ข้างในถอดสวิตช์ไฟฉุกเฉิน ถอดหน้ากากเรือนไมล์ ถอดเรือนไมล์จะเห็นขั้วต่อสายไฟเรือนไมล์ สายสีฟ้าหนึ่งขีดสีแดงลบสายสีเขียวคาดสีแดงหนึ่งขีดสีแดงทีพัน ถอดฝาครอบเรือนไมล์ เอาน็อตสองตัวออก เอาสกรูสี่ตัวออก ตรวจสอบมาตรวัดความเร็วรถ สีเขียวที่แผ่นวงจรลอก มีคราบน้ำมันแห้งเกาะอยู่ สาเหตุนี่ไง คาปาซิเตอร์ หนึ่งร้อย ไมโครฟารัด ยี่สิบห้าโวลต์ สิบไมโครฟารัด ยี่สิบห้าโวลต์ ทนความร้อน หนึ่งร้อยห้า องศาซี รั่วแท่นป้องกันปุ่มกดปรับตั้งเตือนสายพานไทมิ่งก้านกดปรับตั้งระยะทางเข็มมาตรวัดความเร็วรถ มาร์คคาปาซิเตอร์ จุดดูดตะกั่ว ดูดตะกั่ว เอาคาปาซิเตอร์ออก ซื้อคาปาซิเตอร์จากร้านค้าอะไหล่อิเล็กทรอนิกส์ตัวเล็กสามบาทตัวใหญ่ห้าบาทสองตัวแปดบาทขูดขาคาปาซิเตอร์ ใส่คาปาซิเตอร์เอาที่มีแถบสีขาวมีเครื่องหมายลบในลูกศรชี้ไปที่ขาคาปาซิเตอร์หันออกมาคาปาซิเตอร์ตัวใหญ่ คาปาซิเตอร์ตัวเล็ก ขาสั้นคือขั้วลบขายาวคือขั้วบวกป้ายฟลักน้ำยาประสานบัดกรี ตัดขาคาปาซิเตอร์ใช้แอลกอฮอล์ล้างให้สะอาด ลายวงจรชัดเจนข้ามการตรวจจุดเชื่อมต่อได้เลย ถอดเอาม่านวัดรอบเครื่องยนต์มาตรวจเอาน็อตยึดสามตัวออก สะอาดไม่เลอะเทอะ มีคาปาซิเตอร์สองตัวตัวเล็กตัวใหญ่มากใส่มาตรวัดรอบเครื่องยนต์ยึดด้วยน็อตสามตัวใส่มาตรวัดความเร็วรถ ตรวจดูคาปาซิเตอร์ต้องมองเห็นแถบสีขาวหันออกมาใส่มาตรวัดความเร็วรถลงไปที่เรือนไมล์ระวังมือจะโดนเข็มว่าแล้วเครื่องยนต์
กูว่าแล้ว
ยึดน็อตสองตัว สกรูสี่ตัว อย่าขันแน่นมากเกินไประวังแผ่นลายปริ้นจะเสียหายใส่ฝาครอบเรือนไมล์ ตรวจสอบหลอดไฟมีเสียงไม่ขาด ตรวจลายปริ้น จี เอ็น ดี กราวด์ลบ มีเสียงปกติ ตรวจลายปริ้น เอส อี เอ็น หรือ พี พัน พี มีเสียงปกติ ตรวจขั้วต่อสายไฟระหว่าง
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
กับเรือนไมล์ใช้สายข้างหนึ่งต่อเข้ากับช่องกลางสายสีฟ้าหนึ่งขีดสีแดงลบอีกข้างหนึ่งต่อเข้ากับสายวัดมัลติมิเตอร์สายวัดอีกเส้นจิ้มที่ขั้วต่อสายไฟเรือนไมล์เส้นที่สองสายสีฟ้าหนึ่งขีดสีแดงลบมีไฟสีแดงเข็มขึ้นปกติตรวจขั้วต่อสายไฟระหว่าง
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
กับเรือนไมล์ใช้สายไฟข้างหนึ่งต่อเข้ากับช่องริมขวาสายสีเขียวคาดสีแดงหนึ่งขีดสีแดง พี พัน อีกข้างหนึ่งต่อเข้ากับสายวัดมัลติมิเตอร์สายวัดอีกเส้นหนึ่งจิ้มเข้ากับขั้วต่อสายไฟเรือนไมล์เส้นที่สามสายสีเขียวคาดสีแดงหนึ่งขีดสีแดง พี พันมีไฟสีแดงเข็มขึ้นปกติ ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์อันไหนถอดก่อนใส่ที่หลังอันนี้ถอดที่หลังใส่ก่อน ประกอบ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ตัวเดิมฝาเดิมการทำงานของ
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
สายสีแดงขาบวกสายสีเขียวขาพีพันสายสีดำต่อเข้ากับขาลบสายสีแดงต่อเข้ากับขั้วบวกแบตเตอรี่สายสีดำต่อเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่สายสีเขียวพีพันต่อเข้ากับสายวัดสีแดงมัลติมิเตอร์สายวัดสีดำต่อเข้ากับขั้วลบแบตเตอรี่ ขีดสีแดงมาร์คที่เฟือง เมื่อหมุนเฟือง แม่เหล็กถาวรจะหมุนด้วย เซ็นเซอร์ที่ฝังอยู่ที่ฝา จะส่งสัญญาณ P พัลส์ออกมา หนึ่งรอบจะมีสัญญาณ P พัลส์ สี่ครั้ง ใส่
สปีดเซนเซอร์หรือเซนเซอร์ความเร็วรถยนต์
ยึดด้วยน็อตใส่ขั้วต่อสายไฟ ทดสอบการทำงานของมาตรวัดความเร็วรถ เข็มไม่สะดุด ขึ้นลงตามปกติ คงเส้นคงวา ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ